เรื่องของระยะเวลามีความสำคัญอย่างมากนะคะสำหรับการทดสอบขีปนาวุธระลอกล่าสุดของเกาหลีเหนือ เพราะว่าไปพ้องตรงกับเวลาที่ท่านผู้นำสหรัฐก็คือประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์กำลังประชุมสุดยอดกับนายกรัฐมนตรีชินโซอาเบะแห่งญี่ปุ่น ซึ่งก่อนหน้านี้ที่จริงทั้งสองก็ดูแล้วมีเรื่องระหองระแหงบรรยากาศเป็นไปอย่างตึงเครียด เพราะว่าญี่ปุ่นห่วงหลายๆเรื่องเกี่ยวกับท่าทีของสหรัฐโดยเฉพาะที่โดนัลด์ทรัมป์เคยประกาศว่าจะไม่สนับสนุนญี่ปุ่นอีกต่อไปในเรื่องนโยบายด้านความมั่นคง แต่การไปประชุมแล้วได้เห็น เกาหลีเหนือทดสอบขีปนาวุธไปพร้อมๆกันกลับยิ่งกระชับความสัมพันธ์ระหว่างผู้นำทั้งสอง โดยเฉพาะที่หารือกันระหว่างก่อนการออกรอบกอล์ฟที่รัฐฟลอริดาค่ะ
ทรัมป์ถึงกับเอ่ยปากว่าการใช้เวลาด้วยกันในช่วงสุดสัปดาห์กับนายกรัฐมนตรีอาเบะเป็นช่วงเวลาที่ดีมาก และบอกว่าตอนนี้ตัวเขากับผู้นำญี่ปุ่นรู้จักกันเป็นอย่างดี ผู้นำทั้งสองใช้เวลาด้วยกันในช่วงสุดสัปดาห์ทั้งรับประทานอาหารร่วมกัน ประชุมและตีกอล์ฟด้วยกัน ทั้งสองชอบตีกอล์ฟและใช้เวลาคุยกันในสนามแบบตีไปด้วยคุยไปด้วย ทั้งวันเสาร์และวันอาทิตย์ The Japan Times ของญี่ปุ่นรายงานว่าการพบกันครั้งนี้เป็นการส่งสัญญาณว่านายกรัฐมนตรีอาเบะ ต้องการกระชับความสัมพันธ์กับผู้นำสหรัฐ
あのティーピーピーについては、えー、もうすでに
และต้องการได้คำมั่นเรื่องความเป็นพันธมิตร
我々は大統領の判断をよく承知をしております。
ด้านความมั่นคง เพราะญี่ปุ่นรับรู้ได้ถึงภัยคุกคามจากเกาหลีเหนือและประเทศจีน
กลายเป็นว่าทั้งสองประเทศรับรู้ว่ามีคู่ที่เป็นปฏิปักษ์ร่วมกันก็คือเกาหลีเหนือนะคะ เพราะว่าแสดงความเป็นห่วงร่วมกันในเรื่องของการทดสอบขีปนาวุธ วันนี้ศาสตราจารย์อากิฮิโกะทานากะจากประเทศญี่ปุ่นได้เดินทางมาประเทศไทยนะคะ เป็นศาสตราจารย์ที่รับรู้และมีความเชี่ยวชาญด้านความมั่นคงระหว่างประเทศโดยเฉพาะเรื่องราวสถานการณ์ในเอเชีย วันนี้ดิฉันได้สัมภาษณ์อาจารย์ทานากะ และสอบถามถึงผลที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะปฏิกิริยาระหว่างสหรัฐและญี่ปุ่นต่อการทดสอบขีปนาวุธของเกาหลีเหนือค่ะ
Very recently, uh, North Korea uh, conducted uh, another ballistic missile launch uh, experiments, and uh, it has uh, uh, continued to develop uh, nuclear weapons uh, programs. It uh, does not have uh, particularly good relations with uh, uh, South Korea, and um, so uh, North Korea is a source of uh, uh, danger, uh, uh, a possibility uh, to uh, disrupt uh, peace uh, in East Asia. And we believe that uh, solid uh, alliance relations amongst the United States, Japan, and South Korea Uh, is the uh, uh, one element to uh, prevent uh, North Korea uh, from uh, making extraordinary activities. Um, uh, this uh, alliance uh, is an element to persuade North Korea to get along with the international community.
เห็นได้ชัดว่าการคงอยู่ของเกาหลีเหนือก็ยิ่งส่งเสริมและทำให้พันธมิตรระหว่างเกาหลีใต้สหรัฐและญี่ปุ่น รู้สึกว่าจะต้องยิ่งเป็นเอกภาพมากยิ่งขึ้นนะคะเพื่อดูแลเสถียรภาพในเอเชียตะวันออก มีอยู่อิริยาบถหนึ่งนะคะของผู้นำทั้งสองก็คือโดนัลด์ทรัมป์และชินโซอาเบะในระหว่างที่แถลงข่าวและจับมือกัน ปรากฏว่าผู้สื่อข่าวไปสังเกตเห็นสีหน้าของนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นหลังจากที่ได้จับมือกัน คุณผู้ชมลองดูคลิปนี้กันนะคะ
こちらお願いします。こちらお願いします。総理、こちらお願いします。
Thank you, everybody.
จับมือกันยาวนานทีเดียวนะคะ และโดนัลด์ทรัมป์ก็ กุมมือของนายกรัฐมนตรีชินโซอาเบะหลายครั้งแต่หลังจากปล่อยมือทำไมเห็นหน้านายกรัฐมนตรีชินโซอาเบะเบือนหน้าไปอีกทางและสีหน้าบอกไม่ถูกดิฉันก็ไม่เข้าใจความหมายเหมือนกันนะคะแต่ว่าอาจจะโล่งใจที่ได้ปล่อยมือหลังจากที่จับมือกันในช่วงระยะเวลาหนึ่งค่ะแต่ก็น่าจะบอกได้ว่าขณะนี้ความสัมพันธ์ของสหรัฐและญี่ปุ่นแนบแน่นทีเดียวหลังจากโดนัลด์ทรัมป์บอกว่า เห็นอาเบะเป็นพันธมิตรหนึ่ง